4 ข้อในการสร้าง firstimpression ของการเข้าพบทางธุรกิจครั้งแรกค่ะ ข้อ 1 นั่นก็คือสำรวจการแต่งกายของเราว่าเหมาะสมกับสถานที่และการเจรจาทางธุรกิจครั้งนั้นๆ หรือไม่ และที่สำคัญอย่าลืมสำรวจความเรียบร้อยของตัวเองในกระจกก่อนเข้าพบคู่สนทนาทุกครั้งนะคะ และข้อ 2 นั่นก็คือมีรอยยิ้มและ eye contact ตลอดการสนทนานั่นเอง ข้อ 3 ฟังมากกว่าพูดค่ะ เพราะว่าการฟังเนี่ยจะทำให้เราทราบความต้องการที่แท้จริง หรือว่าปัญหาที่แท้จริงของคู่สนทนาของเราได้ค่ะ เมื่อเรานำเสนอสินค้าหรือบริการออกไป ก็จะตรงจุดและตรงใจกับคู่สนทนานั่นเองค่ะ และข้อสุดท้ายเลยนะคะ นั่นก็คือการรีแลกซ์และเป็นตัวของตัวเองค่ะ ถ้าท่านมีความประหม่าไม่มั่นใจย่อมแสดงออกทางสีหน้าและท่าทาง จะทำให้คู่สนทนาเข้าใจว่าเราเนี่ยไม่เป็นมืออาชีพในด้านนั้นๆ แต่ถ้าเราเป็นตัวของตัวเองมีความผ่อนคลาย คู่สนทนาก็จะมั่นใจว่าเราเป็นมืออาชีพในเรื่องที่เรากำลังสนทนากันอยู่นั่นเองค่ะ และนี่ก็คือ 4 ข้อง่ายๆในการสร้าง firstimpression ที่จะทำให้คุณเนี่ยสร้างความประทับใจครั้งแรกของการเข้าพบทางธุรกิจนั่นเอง ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ